กลุ่มธุรกิจในเครือไทยเบฟได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมในการทำงาน 7 ปีซ้อนนะครับ เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกันระหว่างฝ่ายบริหาร คณะทำงานด้านความปลอดภัย รวมถึงพนักงานนะครับ มุ่งมั่นไปที่จะพัฒนาปรับปรุงให้สถานประกอบการเนี่ยมีความปลอดภัยทำให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข
บริษัทก็ได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นทางด้านแรงงานนะคะ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับบริษัทอีกปีหนึ่งเพราะว่ารางวัลที่ได้รับเนี่ยเป็นรางวัลที่ได้รับติดต่อกันมา 8 ปีแล้วนะคะบ่งบอกถึงการที่เราได้ดูแลพนักงานนะคะ ทางด้านแรงงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ตามหลักหรือว่าตามหลักเกณฑ์ของทางราชการที่กำหนดเอาไว้
งานทุกอย่างที่มีการเชื่อมต่อกับทางพนักงานเองนะฮะงานต่างๆที่ พนักงานต้องการหรือร้องเรียนอะไรก็แล้วแต่ในองค์กรเนี่ยทางเราจะรับเรื่องหมดนะครับแล้วดำเนินการปรึกษา คุยกันในกลุ่มในทีมในเครือบริษัทเองเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการอะไรให้กับพนักงานได้บ้าง แล้วพยายามผลักดันในงานทุกอย่างที่สามารถ เกิดประโยชน์กับพนักงานทางทีมงานต่างๆเนี่ยร่วมมือร่วมใจที่จะให้พนักงานได้ผลประโยชน์ตรงนี้มากที่สุด
จากมาตรการที่เราช่วยกันในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญก็คือความตระหนักของพนักงาน พนักงานทุกคนก็จะมีเรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงจุดต่างๆนะครับ มีความสะดวกร่มรื่นเหมาะแก่การทำงาน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน